สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับนี่ครับ สิพาพี่น้องมาเบิง สวนผักครับ สวนผสมผสานสวยๆนะครับ ซึ่งเฮ็ดได้ดีมากเลยครับ นี่ คุณนะครับ เฮ็ดเพื่อฟ้าดินเลยครับนี่ครับสวนนี้ พิกัดสวนนี่ก็อยู่ บ้านกุดละงุ่มนะครับเด้อ ตำบลบุงไหม นะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็เป็นสวนที่อยู่ใน ชุมชนราชธานีอโศกนะครับ ครับเดี๋ยวสิพาไป คุยกับคุณพ่อที่เพิ่นดูแลแปลงนี้นะครับ
ครับ
พี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้ดีแห้งคุณพ่อเป็นแก่นนามแสงผา
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ ครับเจริญธรรมครับ
ครับโอ้เฮ็ดได้งามแห้งเนาะพ่อเนาะ
ครับ อันนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับ ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกผัก พวกกะหล่ำ พวกบรอกโคลียังไปผสมผสานไป อันนี้มันเป็นที่ราบลุ่มนะครับ มันก็ปลูกแบบว่าบ่ได้เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่เฮานี่มีอยู่นี่ ประมาณหกเจ็ดไร่นะครับโซนที่ผมดูแลอยู่นี่
ครับ
นะครับ ทั้งหมดมันมีพันกว่าไร่นะครับ
อ๋อ
พันสี่ร้อยกว่าไร่ในบริเวณเขตของ ราชธานีอโศกนะครับ ครับ
แต่ว่าแปลงผักตรงนี้พอดูแลอยู่นี่ประมาณเจ็ดไร่นะครับเนาะ
ครับหกเจ็ดไร่เนี่ยนะครับประมาณนี้
เริ่มเฮ็ดมาจักปีแล้วครับพอแปลงนี่
โอ้เห็นมาหลายปีเลย สามสี่ปีแล้วจะมองนี่นะครับ แต่ผมมาอยู่นี่ยี่สิบสามปีแล้วครับ มาซอยอยู่นี่
อืม
มาซอยเพิ่นอยู่นี่ยี่สิบสามปีครับ ยี่สิบสามปี ผมเป็นคนมหาสารคามครับ เกิดอยู่สารคามหมดเลย
ครับ
เกิดอยู่สารคามหมดมาอยู่นี่ ยี่สิบสามปีแล้วครับ ปฏิบัติธรรมมานี่ สามสิบกว่าปีครับ ใช้ชีวิตแบบนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว สามสิบสี่สามสิบห้าปีแล้วครับ ก็ คิดว่าทางออก ก็คือแบบนี้แหละครับ ทำอยู่ทำกินนี่แหละ ประเทศไทยเฮานี่เป็นประเทศเกษตรกรรมแม่นบ่ล่ะทำอยู่ทำกินเกษตรกรรมนี่นะครับเราต้องมาปลูกอยู่ปลูกกิน บัดเฮาเกิด ภัยวิบัติอีหยังก็เฮาก็จะพึ่งตัวเองได้ครับ พึ่งตัวเองได้อย่างเช่นปัจจุบันนี้ เพิ่นว่าอิหยังล่ะ โรคโควิด สิบเก้า โควิดสิบเก้านี่เฮาเขาปิดประเทศปิดเมืองปิดหมู่บ้านเนี่ยเฮาก็พึ่งตัวเองได้บ่มีปัญหา มีพืชมีผักมีข้าวมีน้ำเฮาก็ มา เฮ็ดกินเองครับ มาต้มข้าวใส่ผักมา ออมข้าวใส่ผัก ต้มแบบธรรมชาติเฮาพึ่งตัวเอง ครับสรุปแล้ว บ่มีทางออกทางออกที่ดีคืออัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องพึ่งตัวเองแบบนี้แหละครับแบบ แบบนี้แหละทางอื่นมันไม่ทางออกหรอก เขามีเขามีน้ำมีพืชมีผักบ่ล่ะเขาก็รอดแล้วถ้าอื่นเขามีอุตสาหกรรมบ่ล่ะเขาจะเอาหยังมาต้มมากินบ่ได้ จะไปกินสายไฟบ่ไปกินเทคโนโลยีบ่กินรถยนต์บ่ กินเฟอร์นิเจอร์ยังกินบ่ได้ นี่เขาแบบนี้แหละพึ่งตัวเองได้
แสดง
ยั่งยืนครับ
แสดงว่าเงินทองเป็นของมายาบ่ครับ
ครับเงินคล่องเขาว่าอะไรเงินทองมันของมายาข้าวพืชผักผลไม้ เป็นของจริง
ครับ
อ่า
คือใน
ข้าวกล้องทั่วง่า พืชผักผลไม้
อยู่นี่มีทุกอย่างเนาะพ่อเนาะ
มีทุกอย่างครับ
แม่นสิปิดประเทศจัก
ครับ
ว้าย
โอ้ย
หกเดือนนี่ก็อยู่ได้สบายนะครับ
อยู่อยู่ได้แล้วเป็นปีก็อยู่ได้ครับยังเป็นปีเลยเฮาท่าเป็นปีเลย
อืม
ลงสีเฮาก็มีเขาเฮาก็มี
ครับ
อ่า
เพิ่น
เขาเฮ็ดได้เก่งหน้าเฮาก็เฮ็ดได้ทั้งผลหน้าเฮาก็ตะวันออกหน้าก็ทำอยู่ครับ
ครับ พืชผักนี่มีทุกอย่างเลย
ครับปุ๋ยกับปุ๋ยเฮาเองครับโรงงานเฮาอย่างนี้โรง
โอ้เฮ็ดปุ๋ยเอง
กับโรงงานเฮามีปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ย นี่แหละ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
น้ำเนี่ยครับที่มาหดเดี๋ยวพอ
น้ำน้ำเขาก็ จากมูลครับจากแม่น้ำมูล
โอ้หลักๆนี่น้ำจากแม่น้ำมูลบ่ครับมาหด
ครับครับ เข้ามาในบุงครับเข้ามาในบุงมาเนี่ยเขาก็ดันเข้ามามันจะมีหม่องน้ำเข้ามา
อ๋อ
ถ้ามันขาดปุ๊บเขาก็ดันน้ำเข้ามาครับ
เคล็ดลับที่เฮ็ดให้ผักอยู่นี่งามนี่คือหยังครับบ่
งามมันนี่นี่ผักงามเนี่ยเขาก็ใส่แบบธรรมชาติแหละครับ ใส่ปุ๋ยชีวภาพใส่ อ่า ไอ้น้ำมักนะครับน้ำมักน้ำมักนี่น้ำมักเขาก็เอาเนี่ยยานะครับปลูกยาไว้ได้เนี่ยยาให้น้ำมักเลยครับนี่
ครับ
เนี่ยไว้เฮ็ดน้ำยาอะไรแมลงเด้
มี มีมีน้ำหมักหยังแหน่พ่อครับเฮ็ดอยู่นี่
มันมีก็มีต้นยาต้นยาสูบเขาก็ไปหมักต้นยาสูบต้น หัว
โอ้ตัวนี้นะครับเนาะ
นะครับนะครับเนี่ยนะครับนี่ต้นยาสูบเขาเทศไว้การให้มันออกดอกสักวันนะครับ มันออกดอกมันมันจะคุณค่ามันจะแห้งครับ
ครับ
นี่กำลังกำลังให้มันเกิดดอกสักก่อน ก็จะเอาไว้แนวนะไปทำพันธุ์มันอยู่ดอก
ป๊าดแปลงเพิ่นงามเนี่ยพ่อครับในการเตรียมดินปรุงดินที่ก่อนที่จะปลูกนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับ
โอ้อันนี้มันเขาเอามาให้ตอนนี้พวกน้ำท่วมตอนน้ำท่วมนั่น
ครับ
สนมพวกผักตบพวกยังเข้ามาดันเอาออกมาไว้
เอามากองไว้บ่ครับ
มากองไว้บัดนี้เอาแกบ แกบดำมาคลุกอีกทีนึงครับ แกบดำแกบดิบมาคลุก
เว้าง่ายๆว่าวัชพืชนี่เป็นปุ๋ยชั้นดีที่ซั่นครับพ่อแนวนี้
ครับครับเป็น เขาเขาจะไปกังวลว่าพวกใบไม้ พวกใบไม้เศษไม้อย่างที่ครับนี่แหละ กิ่งไม้น้อยๆพวกใบไม้อย่างต่างๆนี่นี่แหละปุ๋ยจะดีเลยครับนี่นี่ ปุ๋ยจะดีสมัยก่อนเขาไม่มีลงปุ๋ยดอกสมัยปู่ย่าตายายเฮานี่ สมัยปู่ย่าตายายเฮานี่เอาใบไม้ ใบไม้น้ำปลาน้ำดงมัน นะครับพวกขี้นกขี้หนูขี้สัตว์ป่านี่มัน ฝนตกมามันไหลลงมาน้ำไผ่น้ำหน้าเฮาไหลลงมา เขาจะเห็นหน้าน้ำร่องน้ำร่องไอ้ร่องป่าไม้นะครับ ร่องป่าไม้จะเป็นดงเป็นป่านี่ปลูกเขาน้อยๆมันดอกแต่มันงาม ครับ
แม่นความพ่อครับแต่กี้บ่มีบ่มีปุ๋ยเคมีเนาะพ่อเนาะ
อ่า บ่มี บ่บ่มีบ่บ่ฮู้จักเลยปุ๋ยเคมีเป็นจังได
ก็ยังได้กินข้าว
ยาฆ่าหญ้าก็บ่ฮู้ครับ
ครับโอ้ข้าวทายอีหลีเด้อครับนี่ครับพี่น้อง
ครับ เห็นบ่มัน บักไอ้
อู้
บักบวบงูนะครับ
คืองามเด้อพ่อ
อ่าคุณไปทายได้ครับ
ปาดบักบวบงูเด้อครับพี่น้อง
ขออนุญาตนะครับเนี่ยเนาะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับครับ
พอดี
ย่างทายได้ครับ
ครับ
อันนี้มันเก็บไว้นะฮะเด้นี่
คุณพ่อเพิ่นสิไปฝ่าวไปธุระนะครับ อันนี้บักบวบครับ บวบงู งามแห้งเด้อครับนี่ครับนี่นะครับ แบบว่า บ่มีการใส่ สารเคมีนะครับแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่เด้อครับเด้อ นี่นะ งามมากๆบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีหยังทั้งสิ้นครับคุณครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ บวบงูงามแห้ง แต่ว่าเน้นหลักๆคือฟางครับคุณครับ ฟางคุ้มดินรักษาดินนะครับเด้อ อยู่นี่นะครับสโลแกนเพิ่นฟางมีค่ากว่าทองคำครับ คุ้มแบบหนาเลยครับพี่น้องคุณนะ คุ้มหนาแห้งนะครับนี่ ดินที่ดีๆนี่ก็บ่ได้มาจากไสครับมาจากวัชพืชทั้งนั้นเลยครับนี่ครับที่เพิ่นไถถิ่ม อันนี้ก็เป็นเศษพวก เป็นหากผักตบเด้อครับนี่ นะครับอยู่ตามแรงน้ำตาม นี่แหละครับตามมูลตามน้ำบุงนี่ครับ คุณครับ ผักหลายอีหลีครับอยู่นี่ครับ อาณาจักรผักอินทรีย์เลยครับอยู่นี่คุณนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งทั้งผุนนะครับเด้องามๆเอาท้าแห้งครับ โอ้ อยู่แบบพอเพียงครับอยู่นี่ อยู่แบบพอเพียงเป็นการ พึ่งพาตนเองนะครับอยู่นี่ อ่า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะ บ่ดีก็อยู่ได้ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกบักอื้อครับนี่ บักอื้อกะหล่ำดอกนะครับ ปลูกใส่น้ำกันเลย เนาะ ถึงแม้ว่าจะเกิดภัยพิบัติอีหยังต่างๆนานาคือ ช่วงนี้ที่กำลังเป็นอยู่นี่แหละครับ ไวรัสโควิดมาสิครับ ก็อยู่สามารถอยู่ได้นะครับอยู่นี่ เพราะว่ามีแหล่งอาหารแล้ว อันนี้เป็นกองปุ๋ยเพิ่นเหรอครับ พี่น้องนี่ ไถมาร่วมๆกองกันไว้นะครับนี่ นี่ บ่มีวัชพืชดีๆครับ ก็จะมักไว้ก็จะกลายเป็น เป็นปุ๋ยเป็นดินที่ดีนะครับเด้อ อันนี้คือจะเป็นแล้วครับนี่ สามารถเพาะปลูกได้แล้ว อืม มีแกบดำแกบดิบนะครับก็จะมีสูตรของเพิ่นอยู่ มาใส่มาหมักนะครับ อยู่นี่เพิ่นจะมีต้นไม้ขาย ในราคาบ่แพงนะครับ พี่น้องขายถูกๆนะครับ นี่ ใครอยากได้ต้นไม้ไปปลูก แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันเปิดแบบว่า เต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็สแกนคนแน่ ก็คือว่าสถานการณ์นะครับ ไวรัสโควิด นะครับ นี่ จัดได้งามครับ จัดได้งาม วางระบบน้ำก็เป็นระบบ สปริงเกอร์นะครับเด้อ ฟังพุ่นเพิ่นจะขุดคลองไว้ แล้วจะพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เป็นขี้อ้อยเลยครับนี่ ขี้อ้อยเอามาถิ่มใส่ เป็นปุ๋ย ครับพริกก็มีแต่หน่วยใหญ่ครับนี่ มีพริกมีบรอกโคลี ครับ ปลูกใส่น้ำกันเลยเพิ่นนะครับ พี่น้องเบิ่งพริกเพิ่น เฮ็ดงามครับ ดินอยู่นี่บ่มีเสียครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ แห้งเฮ็ดดนเท่าใดดินก็แห้งดีเท่านั้นครับ นะครับ งามๆ เข้าท่าดีครับเพิ่นเฮ็ด ถือเป็นแปลงที่สวยแล้วก็ แปลงใหญ่ครับ แปลงใหญ่ แล้วก็เป็นแปลงที่ประสบความสำเร็จในการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์อีหลีนะครับ กองไว้เฮ็ดเป็นโพนเป็นโพนไว้ครับ ปลูก ปลูกกะหล่ำ ปลูกข้าวโพดบักฮุ่ง กะเพราบักเขือครับผลทางผลมีเบิดครับ สิกินหยังแต่ละมื้อนี่โอ้ ย่างเข้ามานี่เหลือกินอีหลีครับอยู่นี่ครับพี่น้อง มีดอกดาวเรืองบานชื่นพร้อมรอแมลงนะครับ ทางนี้ก็เป็นบวบกับกับมอนครับมันเบอรี่ ผักขม กระเจี๊ยบครับนะ ว่านะ อันนี้ต้นยาสูบก็คือเพิ่นว่าปลูกไว้ถ้า ถ้าเฮ็ดน้ำหมักนะครับเด้อหมักไล่แมลง นี่ครับ พร้อมที่จะ กินได้แล้ว งามครับ พื้นที่ปลูกผักพื้นที่เฮ็ดการเกษตรอยู่นี่ ก็ เป็นร้อยๆไร่พุ่นล่ะครับพี่น้องเพราะมีหลายแปลงนะครับ แต่ละแปลงเพิ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ จะเป็นแปลง ของไผของมันนะครับมีมีคนดูแลเฉพาะนะครับ งามงามครับนี่เป็นเฮ็ดไว้ เขาทาอยู่ ทางนี้ก็จะมี เป็นขุดคลองเป็นรอบๆไปครับนี่ ขุดคลองรอบแปลงเลย ถ้าพี่น้องไปเฮ็ดอยู่อยู่ไร่อยู่นาเราก็สามารถปล่อยปลาได้ครับ ปล่อยปลา เลี้ยงเป็ด หรือว่าปล่อยพวกผักบุ้งผัก เกษตรน้ำครับได้ครับนี่ เลี้ยงบักหอยเลี้ยงกุ้งได้ นี่บักหอยเต็มเลยครับ นะครับก็งามดีครับ จัดสวยๆ เฮ็ดดีๆนี่สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยครับหม้องนี้นี่ ก็ปกติก็มีคนมาศึกษาดูงานหลายครับพี่น้องนี่ครับ นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็บ่ทันเปิดรับคือว่านะครับเด้อ สถานการณ์ วัดครับ นี่ งามครับ ต่อยอดถ้าอยู่ทางนอกก็สามารถเฮ็ดเป็นแบบ ร้านกาแฟหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้เลยครับ จัดสวยๆซุมื้อนี้เฮ็ดงามๆอยู่ไกลส่ำใดคนก็เข้าไปเบิ่งครับ ขอให้เฮ็ดดีๆมีคุณภาพนะครับ เพราะบ่าวนิวก็ไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งหลายหม้องแล้วครับ ดัดแปลง จากที่นาธรรมดาเป็น เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มีนะครับเด้อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นร้านกาแฟ ประสบความสำเร็จมาหลายหลายเจ้าแล้วครับหลายหม้องแล้วครับนี่ครับ ผู้ใดมีไอเดียมีฝีมือ อาจจะ มีฝีมือในการ ชงกาแฟหรือว่า บริหารจัดการอิหยังต่างๆนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ เอาไป ปรับปรุงแล้วก็เฮ็ดเป็นธุรกิจได้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนี่กำลังมาแฮงครับ เพราะว่าคนมักครับคนเริ่มมาหันหันมามัก การท่องเที่ยวแบบ ธรรมชาตินะครับแบบสัมผัสธรรมชาติหลายนะครับ อ่า บอกง่ายๆว่าคนเริ่มจะเบื่อเบื่อในเมืองแล้วครับออกสู่ธรรมชาติหลายแล้ว ผู้ใดเฮ็ดดีเขาก็ ไปดูครับ บางคนนี่ก็ไปประจำเลยไปนั่งกินกาแฟไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ อ่า โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ถ่ายมาให้เบิ่ง เป็น รูปแบบสวยๆเนาะครับเนาะ เพื่อพี่น้องจะได้มีเอ่อ เป็นแรงบันดาลใจ สำหรับคนที่เฮ็ดเกษตรอินทรีย์ นะครับ นี่ สวย เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ